เดือนสิบนะครับอริจะจะอยู่ที่ภูมิไหนเรามาดูกัน ก็เดือนสิบก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหกนับไปหกช่องอริก็อยู่ที่ภูมิเจ็ดก็เป็นเลขเจ็ด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะอริก็จะอยู่ที่เลขเจ็ด เดือนสิบเอ็ดนะครับเดือนสิบเอ็ดอยู่ตรงนี้ก็นับไปหกช่อง ก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหกดังนั้นอริก็จะเป็นภูมิแปด เดือนสิบเอ็ดนะอยู่ตรงนี้นับไปหกช่องหนึ่งสองสามสี่ห้าหกอริก็จะเป็นเลขแปด เกิดเดือนสิบสองอยู่ตรงนี้นะครับสิบสอง อริก็จะอยู่ที่ภูมิหนึ่งนับไปหกช่องหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะอริที่คือนับไปหกช่องหนึ่งสองสามสี่ห้า หกนะก็จะเป็นคนที่เกิดเดือนสิบสองอริก็จะอยู่ที่ภูมิหนึ่งอริก็จะเป็นหนึ่ง
哎，
嗯，
你后悔遇见他吗？
不后悔。
那再来一次，你愿意吗？
不愿意了。